นี่ครับ กอสายรอก C บอกครับผม Daiwa C บอกนี่รอกไฟฟ้าครับ
อืม
อันเนี้ยยิ่งกว่า DC ครับของแท้ครับ มาเรามากอเข้าดีกว่า มาแล้ว มาแล้วมาแรงด้วยโอ้โหดูเสียงครับ
อืม อืม
ดูเสียงครับ มาแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ
อืม
มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆครับ
เว้ย รอบตัดรอบตัด
ดึงตึงหน่อยครับนิดนึงครับโอเคครับ
อืม
โอ้โหดูฝั่งนู้นนะครับโอ้โหตึงเปียะ ก็เข้าไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ตึงเปียะครับเต็มกำลังครับ ตึงเปียะตึงเปียะตึงเปียะไม่อย่าลาเยอะอย่าลาเยอะ
อืม
โอ้ย โห
เออ
อีกนิดนึง
อืม
โอเค
ว้า